คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีตุล หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินเป็นอย่างไร การเงินไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของจิตใจนะครับ จิตใจที่มันใช้เงินไปเยอะนะครับ จิตใจที่มันแบบหลงใช้เงินนะ หมายถึงว่ามันมีการบริหารที่บางครั้งคุณไม่ได้มองถึงเรื่องของการบริหาร แต่มามองในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากกว่าว่าเออมันจ่ายตามใจ มันจ่ายไปตามอารมณ์ตัวคุณเองนะ เนี่ยไพ่คือมันจ่ายไปตามอัตราตัวตนของตัวคุณว่าเฮ้ยอยากใช้จ่ายก็ใช้ไปนะอยากทำนู่นทำนี่ไปเนี่ยบางครั้งมันก็ค่อนข้างเกิดผลกระทบเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเรื่องต่างๆที่คุณต้องระวังในเรื่องรายจ่ายให้มากๆ ไม่งั้นเนี่ยมันจะจ่ายจ่ายตามใจตัวเองจนเกินไปนะดูช่องทางที่ช่องทางเป็นอย่างไร ช่องทางไพ่ขึ้นดูดาวนะดูดาวเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ได้รับช่องทางเพิ่มช่องทางของตัวเองเนี่ยมาจาก เกี่ยวกับในเรื่องของบางคนเป็นเรื่องของการที่ทำงานเกี่ยวกับกลางค่ำกลางคืนก็ได้นะครับทำงานกลางคืนเกี่ยวกับในรูปแบบที่ตามผับตามบาร์ก็ได้นะครับหรือเป็นในเรื่องของการที่เป็นรปภก็ได้นะครับหรือเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับดวงดาวนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไป ท้องฟ้าจำลองนะอาจจะไปทำงานเกี่ยวกับดวงดาวนะเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็ได้เกี่ยวกับการดูดวงก็ได้นะเป็นงานพิเศษงานพิเศษงานเสริมที่คุณก็สามารถหาเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันหรือขายของกลางค่ำกลางคืนได้ด้วยนะเออก็ได้เหมือนกันในเรื่องของช่องทางต่างๆเริ่มมีเข้ามานะครับอ่ะช่องทางต่อมานะครับให้ขึ้นปฏิบัติธรรมอืมนะอันแรกก็นั่งอันสองก็นั่งนะไปปฏิบัติธรรมนะคือในเรื่องของการที่เป็นงานเสริมงานพิเศษที่มากับสายมูก็ได้นะอ่าเป็นเรื่องของการที่เป็นเรื่องของความเชื่ออ่าเป็นเรื่องของจิตใจนะให้คำปรึกษาคนแล้วเหมือนคล้ายๆเป็นนักจิตวิทยานะครับเป็นให้คำปรึกษาผู้คนอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการที่มันได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ในเรื่องของอ่าทำเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกี่ยวเกี่ยวกับจิตใจคนหรือเกี่ยวกับความเชื่อคนเนี่ยเออมันก็เป็นสิ่งที่มีโอกาสที่จะอ่าได้รับหรือได้ทำในสิ่งเหล่านี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าช่องทางเหล่านี้คุณเองจะตัดสินใจทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าไพ่ขึ้นอุปสรรคในเรื่องของความคิดด้วยนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆที่มันเยอะจนเกินไปนะมันไม่ตัดสินใจจะทำเลยเนี่ยมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะแนะนำอะไรบ้างในเรื่องของการเงินดูซิไพ่ขึ้นเป็น The World นะครับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของตัวคุณนี่แหละเรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ยหลายๆอย่างนี่มันต้องเกี่ยวโยงกันนะครับอ่ามันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องต่อยอดเงินที่ดีนะในเรื่องคำแนะนำที่ไพ่ขึ้นว่าอ่าเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะใช้จ่ายเยอะจนเกินไปนะเกินในเรื่องของรายรับที่มันเข้ามานะก็ต้องมีการปรับให้ดีนะการเสริมให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันก็เหมือนปล่อยผ่านปล่อยใช้เงินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะพบเจอปัญหาได้ด้วยนะครับระวังให้ดีอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นหกถ้วยนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า ตัวคุณเนี่ยต้องมีการหาคำปรึกษาด้วยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คนรอบข้างคนใกล้ชิดหรือถ้าหากคุณมีคู่เนี่ยก็อาจจะหาคำปรึกษากับ คู่ของคุณก็ได้ หรือว่ากับเพื่อนสนิทของคุณนะพ่อแม่ของคุณก็ได้ เพื่อที่จะหาทางออกในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นนะจะเกิดจากการที่มันก็ต้องศึกษาต้องดูนะเหมือนต้องเรียนรู้นิดหนึ่งว่าไอ้การบริหารจัดการให้เงินมันลงตัวให้มันดีขึ้นเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปก็ได้นะครับบางครั้งมามองไปด้วยของอารมณ์นะครับการใช้จ่ายบางอย่างที่คุณคิดว่ามันจำเป็นบางอย่างมันก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าในเรื่องรายจ่ายต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับเหมือนคุณเองเนี่ยสร้างหนี้ตลอดเวลาโดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ตัวอันเนี้ยต้องระวังให้ดีไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของรายจ่ายมันก็ค่อยๆเพิ่มนะค่อยๆมากนะมันก็ไม่ค่อยดีนักถ้าหากคุณไม่เร่งจัดการนั่นเองนะครับเอามาดูซิว่าในเรื่องของ โชคลาภนะโชคลาภเป็นอย่างไรนะครับโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของมัจฉานุนะครับ อ่าไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพญายมอืมในเรื่องโชคลาภมีไหมก็ไม่มากนะไม่มากคือในเรื่องของโชคลาภมันมาจากการกระทำมากกว่าเพราะไพ่ขึ้นการกระทำทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นโชคลาภมันมาในเรื่องของรูปแบบงานนะครับรูปแบบคนที่เข้ามาหาตัวคุณคนที่มาช่วยเหลือตัวคุณมากกว่าโชคมากับทางคนที่จะนำในเรื่องของเงินนำในเรื่องโอกาสที่จะมาหาตัวคุณนะครับโชคไม่ได้มาในเรื่องของหวยและก็ตัวเลขดังนั้นก็ไม่ต้องไป เสี่ยงโชคเสี่ยงทายมากจนเกินไปก็แล้วกันนะก็เบรกตัวเองไว้บ้างเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นเสียเงินไปกับเรื่องของโชคลาภมากเกินควรเกินไปนะครับดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระศิวลีนะพระศิวลีเกี่ยวกับเรื่องของเงินตราเงินทองนะไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกอืมไพ่ขึ้นเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงอืมดีดีดีเลยนะครับในเรื่องของพระศิวลีเนี่ยมีโอกาสก็ไปไหว้นะพระศิวลีเนี่ยเพื่อเสริมโชคนะครับเสริมเงินเสริมทรัพย์นะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะถือว่าดีเป็นการเสริมเงินเสริมทองให้กับตัวคุณได้ด้วยรวมไปถึงการที่ไปอธิษฐานจิตกับท้าววิรุฬหกเนี่ยท่านก็ช่วยเหลือได้เหมือนกันนะครับท่านเป็นเจ้าแห่งครุฑนะครับแล้วก็เมื่อเราไปอธิษฐานจิตแล้วไปไหว้นะครับท่านก็จะให้ความสำเร็จแก่ตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการถวายเครื่องหอมทำบุญสร้างพระนะครับ หากคุณได้ไปไหว้พระตามวัดวาอารามนะไปไหว้พระศิวลีแล้วนะครับไหว้พระประธานแล้วก็ทำบุญนะเมื่อเขา ที่วัดนะเขาอาจจะมีในการสร้างพระไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับสร้างอะไรก็ตามที่อยู่ในวัดวาอารามเป็นการทนุบำรุงนะให้คนได้ไหว้กราบนะให้คนได้อ่าเป็นการสร้างศรัทธา อย่างต่อเนื่องนะสร้างศรัทธาให้คนมาอ่าเหมือนมาขอพรนะครับมาปฏิบัติธรรมเนี่ยบุญเหล่านี้ก็จะถึงคุณอย่างเต็มที่นะครับต่อมานะครับถวายเครื่องหอมนะครับมันเป็นการถวายเพื่อจะ ให้เทพเทวานะให้เทพเทวาในเรื่องของการที่เมื่อถวายเครื่องหอมแล้วมันเกิดบุญนะมันเกิดพลังนะมันเกิดความสมหวังมันเกิดความสำเร็จเพราะเทพเทวาเนี่ยจะชอบอ่าเครื่องหอมนะเวลาคุณจะไปไหว้เทพเทวานะไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าววิรุฬหกนะครับหรือว่าไปไหว้พระพิฆเนศนะที่ไหนก็ได้นะครับหรือไปที่บ้านคุณก็ได้ถวายเครื่องหอมอาจจะเป็นจุดกำยานนะหรือฉีดน้ำหอมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการที่ได้รับความสำเร็จความปังเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็จะสำเร็จได้ไวมากขึ้นปรารถนาสิ่งไหนก็ย่อมสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ